สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆที่รักทุกท่านคะ พี่ศรีบานแม่บ้านตะมุตะมิอากุอากิ กลับมาพบเจอพี่ๆเพื่อนๆอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะ พี่ศรีบานมีเมนูเด็ดค่ะ เมนูของว่างค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ ท่านไหนที่ยังรักและคิดถึงกันอยู่นะคะ ตอนนี้เสียงพี่ศรีบานจริงๆสดๆถึงแม้จะไม่ได้ไลฟ์นะคะ แต่ว่าพี่ศรีบาน วันนี้จะมานำเสนอ เมนูอาหารว่างค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ เรามาดูกันว่าเป็นเมนูอะไรนะคะ เมนูอาหารว่างของพี่ศรีบานวันนี้นะคะ นี่ค่ะ มีเพื่อนข้างบ้าน ให้กระท้อนพี่ศรีบานมา4ลูกนะคะ มาเรียก มาเอาของนะคะ มาเอาของนะคะพี่ศรีบานก็บอกค่ะ ขอบคุณค่ะ แต่ไม่ได้วิ่งออกไปนะคะ เพราะว่าติดธุระคุยโทรศัพท์อยู่ พอออกไปแล้ว เป็นกระท้อนค่ะ พี่ๆเพื่อนๆหน้ากระท้อนเป็นกระท้อนของเพื่อนข้างบ้านเองนะคะ เขาไปสวนมา พี่ศรีบานก็จัดการเลยค่ะ ทำเมนูเด็ดเลยค่ะ ยำกระท้อนหรือว่ากระท้อนแช่อิ่มหรือว่ากระท้อนทรงเครื่องนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ เดี๋ยวดูหน้าตาก่อนนะคะ ซึ่งอันนี้พี่ศรีบานทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวพี่ศรีบานให้พี่ๆเพื่อนๆไปดูขั้นตอนที่พี่ศรีบานทำนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ กระท้อนทรงเครื่องนะคะ อร่อยมาก เดี๋ยวเราไปชมไปดูทุกขั้นตอนที่พี่ศรีบานทำนะคะ บางคนบอกว่าพี่ศรีหายไปไหน พี่ศรีไม่ทำไม่ไลฟ์สดไม่ พี่ศรีทำคลิปค่ะ พี่ๆเพื่อนๆท่านไหนที่คิดถึงพี่ศรีนะคะ เราไปชมคลิปกันนะคะ ติดตามพี่ศรีได้ในคลิปทำอาหารแล้วก็เที่ยวตลาดนะคะ เมื่อกี้มีเสียงมีคนมาเรียกนะคะ เราไปดูสิ โอ้ มีเพื่อนบ้านค่ะ เอาอะไรมาให้เนี่ย เดี๋ยวมาดูสิ โอ้ เพื่อนบ้านเอากระท้อนมาให้ค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ นี่ค่ะกระท้อนที่ได้มา4ลูกนะคะเดี๋ยวเราจะทำการ ทำแช่อิ่มกันก่อนนะคะทำแช่น้ำเกลือก่อนนะคะไว้1คืน นี่ค่ะใส่เกลือสัก 3-4 กำมือนะคะ Sribal ใช้เกลือเม็ดค่ะเกลือสินเธาว์นะคะ คนให้น้ำเกลือละลายแล้วก็ เดี๋ยวเรามา ปอกมาสับกระท้อนกันเลยนะคะเดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยนะคะ ปีหนึ่ง Sribal จะทำหลายๆครั้งนะคะเพราะว่ากระท้อน ออกลูกในฤดูนี้นะคะตอนนี้เริ่มสุกเพื่อนบ้านเริ่มเอามาให้แล้ว นี่ค่ะแล้วก็ ปอกกระท้อนกันเลยนะคะพี่ๆเพื่อนๆ ทำหมดทั้ง4ลูกเลยค่ะพี่ๆเพื่อนๆเราทำแช่อิ่ม ทำยำนี้เอาไว้กินด่วนๆเลยนะคะแต่ว่าแช่อิ่ม เราเก็บใส่ตู้ไว้ได้ค่ะ นี่ค่ะสับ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  เดี๋ยวเราจะ เอาไปแช่น้ำเกลือนะคะ นี่ค่ะสับสับ แล้วก็บีบบีบให้กลีบแตกนิดๆเพื่อจะให้น้ำเกลือซึมเข้าไปได้นะคะพี่ๆเพื่อนๆน้ำเกลือซึมไปดูดเอา รสเปรี้ยวของกระท้อนออกมานะคะ นี่ค่ะน้ำเกลือของเราแล้วก็ กระท้อนของเราก็จะขาวนะคะจะไม่ดำ นี่ค่ะ Sribal ได้3ลูกแล้ว การทำกระท้อนนะคะพี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะบีบเพื่อจะให้ น้ำเกลือแทรกเข้าไปแล้วไปดูดความเปรี้ยวออกมานะคะ นี่ค่ะ Sribal เอาถ้วยนะคะถ้วยกดไว้ ไม่ให้ กระท้อน เขินน้ำนะคะแล้วก็ ปิดฝาไว้1คืนปิดฝาลางๆไว้นะคะพี่ๆเพื่อนๆตอนนี้เราดองเกลือไว้แล้ว1คืนนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกัน นี่ค่ะวันนี้เรามาดูกันแล้วกระท้อนได้ที่แล้วเราทำน้ำเชื่อมค่ะพี่ๆเพื่อนๆเรามาเคี่ยวน้ำตาลทำน้ำเชื่อมกันนะคะ เคี่ยวน้ำตาลด้วยไฟอ่อนๆคนไปเรื่อยๆนี่ค่ะน้ำตาลเริ่มละลายหมดแล้ว ตอนนี้นะคะน้ำตาลเริ่มคนไปเรื่อยๆค่ะไฟอ่อนๆคนไปเรื่อยๆตอนนี้ พอน้ำตาลละลายแล้วเราเติมน้ำค่ะเราจะทำน้ำเชื่อมกันนะคะพี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะตอนนี้เราก็ ให้น้ำเดือดแล้วก็เติมน้ำตาลไปนะคะเพื่อเพิ่มความหวานของน้ำเชื่อมนะคะ ที่เราเคี่ยวเราเอาสีสันของน้ำเชื่อมนะคะ แต่น้ำตาลที่เราเติมลงไปเราเติมความหวานค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมน้ำยำกันเลยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ มีพริกแดงจินดา หัวหอมแดงแล้วก็ กุ้งนะคะ กุ้งแดงก็ได้ กุ้งเหลืองก็ได้นะคะ กุ้งเนื้อก็ได้แล้วแต่เราชอบนะคะ นี่ค่ะ ใส่ถั่วลิสงด้วย ถั่วลิสงคั่ว เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ ทุกอย่างพร้อมแล้วค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำน้ำยำกันนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ที่ Sribal ทำน้ำยำพริกสดก็เพราะว่า ทำแล้วก็ เราผสมน้ำเชื่อมแล้วก็เราสามารถทานได้เลยค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ เพราะว่า น้ำเชื่อม ที่เราดองเขาจะซึมเข้าไป ในกระท้อนนี่ค่ะ มาหั่นพริกหั่นหัวหอม นี่ค่ะ พี่ๆเพื่อนๆสามารถทำตามได้เลยนะคะ ใส่กุ้งไปค่ะ กุ้งฝอย กุ้งแห้งฝอยสีส้มสีแดงได้หมดค่ะ ใส่ถั่วลิสงไปด้วยค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ อันนี้สูตรของ Sribal นะคะ นี่ค่ะ ใส่น้ำเชื่อมลงไปคนๆไม่ต้องอะไรมากมายนะคะ เพราะน้ำเชื่อมเราหวานอยู่แล้ว แล้วก็จะมีความเค็มของกุ้ง บีบีค่ะ นี่เราบีบน้ำเกลือออกให้หมดเลยนะคะ บีบน้ำเกลือออกให้หมดเลย ให้กระท้อนเราแห้งที่สุดนะคะ เพื่อเราจะได้มาทำแช่อิ่มนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ลูกนี้ Sribal ทำน้ำยำค่ะ จะทำทรงเครื่องก่อนนะคะ จะทำทรงเครื่องไว้ทานวันนี้เลยนะคะ นี่ค่ะเราก็งัดงัดแงะแงะ ให้ บี้ออกมาให้แตกกลีบนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ราดน้ำยำไปเลยนะคะ พี่ๆราดไปเลย ประมาณสักครึ่งชั่วโมงเราก็สามารถที่จะ รับประทานได้เลยนะคะ เพราะว่าน้ำเชื่อม กระท้อนเขาสามารถดูดน้ำเชื่อมเข้าไปแล้ว เพราะว่าเราบีบจนแห้ง แล้วก็เราก็เติมน้ำเชื่อมเข้าไป นี่ค่ะ สีสันสวยงามมาก พี่ๆเพื่อนๆ แล้วที่เหลือนะคะ ที่เหลือเราจะทำแช่อิ่มค่ะ นี่ค่ะ บี้เหมือนกันค่ะ บี้บีบให้น้ำเกลือแห้ง นี่ค่ะ แล้วเราก็จะเติมน้ำเชื่อมลงไปนะคะ เติมน้ำเชื่อมลงไป ให้ท่วมก็ได้ไม่ท่วมก็ได้นะคะ นี่ค่ะ บางคนก็ชอบหวานจัดก็เอาท่วมไปเลย แต่ของ Sribal ยังไงก็ได้ขอให้มีรสเค็มๆ เปรี้ยวๆนิดๆ นี่ค่ะ น้ำเชื่อมเราหวานมากเลยค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ กระท้อนเชื่อมนะคะ กระท้อนแช่อิ่มเนี่ยเราสามารถเก็บไว้ในตู้เย็นเพื่อสต็อกความอร่อยไว้นะคะ พี่ๆเพื่อนๆ เราเก็บไว้ในตู้เย็น พอเราหิวเราก็ออกมาทานทีละ ลูกสองลูกนะคะ ทีละชิ้นสองชิ้นนี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะจัดการเก็บใส่ตู้เย็นเพื่อสต็อกความหวานความอร่อยไว้นะคะ ถ้าเราไม่เก็บใส่ตู้เย็นจะเกิดจุลินทรีย์ขึ้นมาตัวหนึ่งซึ่งจะทำให้รสชาติของกระท้อนไม่อร่อยนะคะ เดี๋ยวเราเอาสต็อกความอร่อยไว้ในตู้เย็นนะคะ พอเราออกทาน เอาออกมาทานก็จะได้รสชาติเดิมๆค่ะ กระท้อน แช่อิ่มของเรา ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ สีสันเป็นยังไงมั่งนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ น่าทานมากค่ะ หอมกุ้ง หอมพริก หอมแดง แล้วก็ โรย ถั่วลิสงคั่วไปด้วยหอมมากเลยค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ สามารถรับประทานได้เลยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ Thank you so much for watching. See you next video. ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์กับพี่ๆเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Sribal ได้มีวิดีโอดีๆ มานำเสนอให้พี่ๆเพื่อนๆต่อไปนะคะ สำหรับ วิดีโอนี้ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน จงทานกระท้อนให้อร่อยนะคะ สวัสดีค่ะ